ครับ ขอบพระคุณอีแม่นายกสมาคมนะครับ คุณแม่เสงี่ยมล่มบน ครับกราบขอบพระคุณคุณแม่สุมนทาตาทองนะครับพร้อมด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน นะครับกราบสวัสดี ท่านผู้ชมนะครับทุกๆคนกันละกันนะครับตัวกับผมหมอลำธีรชัยพันแสนครับ ลูกศิษย์ของคุณแม่สุมนทาตาทองนะครับมื่อนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงได้มีโอกาสมารวมกิจกรรมนะครับกับทางสมาคมหมอลำ เมืองอุดรของเฮา วันนี้มาหลายผู้หลายคนนะครับธีรชัยได้รับเกียรติรับไม่เป็นผู้แรกนะครับก่อนสิไปนามาหลังคอยเป็นคอยไปสะก่อนกันละกันรายงานตนรายงานโตสะก่อนเนาะนะครับ เอาฟังเสียงลองจากก่อนสะก่อนนะครับเป็นการ ลองเครื่องลองเสียงลองแค้นกันไปพร้อมนะครับธีรชัยกับ บ่ได้ล่ำโดนแล้วอีกว่า โอ้ย โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ ขั้นความหัวความคอตัวน้องได้ยิน บ่ หรือเมากอดตั้งแต่ผัว หรือเมาเฟ้อตั้งแต่สู้ บ่ฟังป่า สิพาหัว บ่ฟังป่า สิพาหัวได้นอ โอ้ย โอ้ย ละนาม แล้วบัดนี้ศาสนาสองหากายมาป่าไง ขออนุญาตถ่ายรูปสักก่อนกัน โอ้ยตากล้องกระจังแม่นรอ ศาสนาสองหาเทวดาองค์ไม่คือสมัยยุคนี้ อานนท์เจ้าเป็นผู้คล้อง จำอเดอร์พี่น้ององค์ไม่คืออานนท์ ท่านนั้นเป็นคนขอต่อมาเดี๋ยวนี้ 2,500 ปีศาสนาของเจ้าพระโคเฮาสิ้นหลวง ภาษาวกทั้งปวงเทวดาสันฝ่ามาขอไว้ต่อไป ละพาอานนท์เพิ่นขอไว้1,000นอพอดีพันที่สองพระอินทรามาขอต่อกันเด้อเอาไว้ เลยเป็น2,000ถ้วนพอสมควรเรียกว่าชาตุโลกเลยมาขอไปอีก500ตามเรื่องจริงพระองค์มิตรอิงติงนิ่งอยู่บ่มีขานอุทานมาคำเดียวว่าจักมีภัยหายกายจาก2,500โลกาสิไหววันมนุษย์ในระหว่างนั้น สิใจลายดอกสู่คนจักพวกจี้พวกปนล่นแผ่นนอแดนดินบ่มีศีลมีธรรมยำเลยตอนนี้จักไผดีไผร้ายหากหมายปองของโลกโศกไผมีจังสิพอ เห็นหน้าละภาษีละศาสนาว่างนี่จุดจีสีไฟเป็นสมัยขุนโจรมุนมีนอตีมางว่าสิมีล้างอายสามประเด็นบอกกล่าวสาวมนุษย์โลกนี่สิเห็นเกียงดอกสู่คนล่างบอกเหตุเบื้องต้นเพิ่นว่าสิเป็นแสงเป็นแดงแดงคือไฟ ลูกใหญ่โตโหลายพระองค์ทำนายไว้สิมีไฟลูกใหญ่ เกิดลูกใหม่ละเมืองบานละหมู่มานสิเหลืออยู่แต่ทานพวกทานที่มีศีลล่างที่สองได้ยินเสียงสนั่นเนืองจนคนยานดังอยู่นานเจ็ดมือพระองค์เฮาเว้าว่ามนุษย์สาโลกไตได้โหให้ดอกไสกันดีก็ดีว่างนั้นซัวก็ซัวว่างนี่ทุกทีเมืองมนุษย์ศาสนาพระโคสุดแต่2005มนุษย์โลกาไตสิมีภัยธรรมศาสตร์10ประการเพิ่นเบาเอาไว้ดอกแต่ดน ราชาภัยข้อต้นเกิดจากฝ่ายปกครองบริหารแผ่นดินบ่เที่ยงธรรมกะจำวุ่นคุณเขาขาเสนาพวกภัยน้อยก็บ่เก่งใหญ่ใหญ่ก็บ่ยานผู้น้อยก็เลยวุ่นละวุ่นกัน ข้อที่สองว่านั้นเอิ้นว่าโจรละภัยโจรกระหลายพอโจรวุ่นวายน้อหลายลานโพธิญาณเฮาเว้าสิเห็นไปหลายอย่างตกว่างนั้นสิพอไปแล้วละสู่แนว ขอบพระคุณเด้ออีพอเด้อให้มา1 บาทก็ได้ขึ้นจัก1 ล้านเด้อพอเด้อนะครับสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปก็แล้วกัน เนาะ และอัคคีภัยนี่แล้วเพิ่นว่าสิมาเผาว่าโยภัยก็คือลมพัดให้คนหนอจนลม ว่าอุทกภัยนั้นก็ถือกันถึงขนาดน้ำอุบาทเกิดท่วมละเมืองบานละโมเฮา เมธานีภัยเพิ่นเบาว่าสิเกิดแผ่นดินไหว อาสนีสิเกิดมาจากฟ้าพาลงสารพัดบ่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ก็พาตายมาหลายแล้ว อุปโภคภัยแห่งบ่มีแนวเว้าคนเฮาสิอึดอยากเกิดอึดอยากเข้าน้ำฝนป่าก็บ่มีเหตุที่เป็นจังสีพระองค์ว่ากาลียกคนบ่มีความสุขทั่วดินแดนแค้นเกิดขาดแค้นเบิดเกียงปูป่าสิ้น ตอนพยาธิภัยแห่งสีหอน ตอนนี้ละวุ่นวายคนจะเกิดโรคลายพระองค์ว่ามาคักสาตาภัยนี้แห่งหนักลบกันปั้นมางบ่มีทางหยุดยั้งถ้าฟังไปเด้อท่าน มหาภัย10 ประการนี้ต้องพอพระองค์เจ้า เพิ่นสั่งสอนพระองค์เจ้า เพิ่นสั่งสอนแสนอาวรณ์ โอ้ยละนาน รายงานตนรายงานตัวเพราะเป็นสังเขตนะครับเดี๋ยวที่ ย่อมอบหน้าที่ให้กับหมอลำท่านต่อไปนะครับวันนี้มาหลายคนอยู่ นะครับไปทั้งด้านน้องไส้นะครับน้องเก่งกันแล้วกันครับ
กับผมก่อนอื่นก่อนไกลนะครับผมกระผมหมอลำนนทพัฒน์ถาทองนะครับเนาะขอกราบสวัสดีนะครับผมมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุภูสุคนครับผม อ่ะ ลองเครื่องลองเสียงจะหน่อยสักก่อนนะครับ โอ้ โอ้ย โอ้ย ละน้อง เด็กเอ้ยเพิ่นว่าเด็กเด็กขอน ใส่ลมวอน หนาว นวง ใจอาวรณ์ย้อนเป็นห่วงคือสิเป็นปวงบาที่เห็นหน้า ผู้ห่างไกลสายยงใย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยละนา แล้วท่านผู้ฟังลำเอ๋ยเพิ่นว่าหนาวเดือนอ้ายไกลมาหอดเดือนยีใส่ลมตีพัดตองกระดองเฮาว่าใส่หนาวเจ็บปวดทิ้งเจ้าเจ้าหนาวน่วงสวงเสน่ห์หัวใจกวยสวยเซ สวยเซ หำขนิ่งแต่น้ำนองเดือน12เลยมาแล้วบ่เห็นแป๋วทางสิอวยหรือแม่นรวยหอแบ่งจังลืมไอผู้กำกาได้เป็นหงเสือนฟ้าจังลืมทาบัวควายนอนดีนอบ่สะอ่อนดอมน้ำดอมน้ำผู้กำกาดอกคืออายมันหากไหลเดือนเขาแต่เจ้านี้ไก่ทินไปหากินแก้วกำกุ้งกวงไปนครหากเคยแขนอ่อนตอนในห้อนหำแน่เด้อสาวยาสุลืมเข้าหลงบาทาอวยองเกียงพี่เสียวสาเลียงควายโซ ไว้ถ้าหาอดสาบายเขาปั้นพอมันว่าใหญ่ยืนอดสาเบือนเก็บเมียนเพี้ยนแพงคันเบียบาทอดสานอนสาดกอมซ้ำพอดอกเสือนวมเจ้าอย่าได้อยู่รวมแก้มเพิ่นใส่ขาอย่าสู่ป่าความหักเบาพี่ไส้ให้ได้ดูอย่าได้ดีดอมสู้สู้แฟนของเพิ่นอย่าสู่เพิ่นกอมกิ่ง เป็นยิ่งแท้ซื้อตรง ให้คนได้ซาโปงย่ำคงอวยขึ้นกับเอาให้คนยอมรับนับถือย่อย่องว่าเป็นยิ่งผู้ข้องคำคุณธรรม ใจเที่ยง บ่มีเอียงเอ็นคอยเป็นยิ่งแท้ให้คอยแง้งจนตลอดสอดแจ้งใจหมอนนแกงทวินหาจนน้ำตาซึมไหลได้คิดไปหลายเรื่องสีบุญเฮืองแฟนอายคิดฮอดหลายได้แต่ จม ขอฝากเสียงตามลมไปจูบดมกินแก้มกันแนมหน้า ให้ซึ้นใส สายยงใหญ่ โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย ลันนา สดสวดจะบาทนะครับ เอาบัดนี้หมอลำ เอา บอลองมันบอกครับ เตยเลยเอาอาจารย์นักดนตรีเฮ้าครับผม เตยเลยบอกครับ โอ้ยแม่นยังนอนนี่เนาะโอ้ขอบคุณหลายๆครับโอ้เพื่อนฟังล่ำเป็นเนาะ เอาละครับผมลองเครื่องลองเสียงใส่กันจังหน่อยสกอนนะครับเนาะ รับสมัครหางเครื่องหน้าเวทีนะครับ ทุกท่านเราคงสุขจริงหนอทุกท่านเราคงสุขจริงหนอที่นั่งที่รอร่วมงานคอยความหวัง มานานทุกท่านใฝ่ฝัน ฟังลำไม้กำหนด จดจำกระผมมาลำสมดังใจปองขอถามข่าวพี่น้องที่เฝ้าไม้ปองหมอลำมานานที่เฝ้าไม้ปองหมอลำมานาน สำราญด้วยใจสุขสมสำราญด้วยใจสุขสมละสาวน้อยตาคมมีแฟนหรือยังสาวสวยที่อยู่ข้างหลังสาวสวยที่อยู่ข้างหลังมีแฟนหรือยังนั่งมองละเมอมีแฟนหรือยังนั่งมองละเมอ ละเมอลำฟอนหมอลำก่อนลำเตยแบบไม่ซุ้มพะไง แม่ไงกินก็แรงกันมาละบ่บ่เบาแม่นก็ทำซุ้มปางอำลุงนวลลุงโมซุ้มเอาที่โสสาวน้อยสาวบูสาวปุ่นสู้ละนั่งอยู่ข้างนั้น ข้างนั้นข้างนั้นข้างนั้น ข้างนี้ไอ้ข้างนี้ข้างนี้แต่งงานแล้วแม่นไปนอพอกันได้ข่าวทำข่าวนาได้ข่าวทำข่าวนาเช้าทันธนาเอาผัวไปสาวไข่สาวไหลสบายบ่สบายบ่
สาวคนงามสาวคนงามลาเอ๋ยละดวนน้องเบิดจากลำฟังสั่นไปฟังลายยาวเท้าและลองพอแต่ลำลองแล้วพอลำเตยเข้าใส่กัน ลันแต่ลันแต่ลันตำ ลันแต่ลันแต่ลันตำฟังลำโมเนนานลำมาขยับ ลำแขนเทียนมือกระเฟิงปอนจับตอนลำเตยนี่มาให้เจ้าทุกท่าเฮามาเตยเฮามาสิหันหน้าเข้าใส่กัน โอ้เดือนเคียงดาวโอ้เดือนเคียงดาวมีแสงแพรวพราวส่องลา สงสารอายเถอะแม่ดวงจันทร์ตอนเป็น ดวงจันทร์และเห็นละหัวใจกระต่ายน้อยตำโตตำต่อยกระต่ายน้อยละคอยจันกระต่ายน้อยละคอยจัน ไปให้วันไม่บ่ได้ทั้งไปหน้าวันน้ำบ่หงทั้งไปลงวันน้ำบ่แกง บ่แกงไว้บ่แกงบ่แกง บ่แกงไว้บ่แกงบ่แกง เป็นแฟนผู้ลำใดแต่ห่างและบนสางแม่นบ่ถึงเฮิงจังมาเห็นหน้า เฮิงจังมาเห็นหน้ามาเห็นหูมาเห็นตามาเห็นแก้ม เปิ้นเวินเปิ้นเวินละเปิ้นเวินเปิ้นเวินเปิ้นเวินละเปิ้นเวินเปิ้นเวิน ปุ่นคงละบขาดได้ซ่อนที่นอนในใส่แต่มอนเธอตาผู้เดียวนั้นฉันหลงรักเธอผู้เดียวเด้อ
ทุกท่านคงสุขจริงหนอทุกท่านคงสุขจริงหนอที่มานั่งรอร่วมงานคอยความหวังมานานที่เฝ้าไปการไปปั้นฟังลำไม้กำหนดนะจดตำตัวฉันมาลำสมดังใจปองขอถามข่าวพวกพี่น้องขอถามข่าวพวกพี่น้องที่เฝ้าไม่ปองหมอลำมานานที่เฝ้าไม่ปองหมอลำมานาน สำลานด้วยกันทุกคนสำลานด้วยกันทุกคนหนุ่มน้อยตะกลมมีแฟนหรือยังสลายนั่งอยู่ข้างหลังเสื้อดำนั่งอยู่ข้างหลังมีเมียหรือยังนั่งมองละเมอโอ้ยขอบคุณหมอลำไก่ กนกพรเนาะหมอลำพระเอกหน่อย แจกผู้ละร้อย หลายร้อยแล้วได้เนี่ย ให้ได้จักแสนล้านพันล้านเด้อหลาเด้อก้าวขาใส่ให้ได้เงินหมื่น ก้าวขาขวาให้ได้เงินแสนก้าวออกไปทั้งสองแขนให้ได้เงินร้อยล้านสนอกว่า ขอบคุณน้องชายมากมายค่ะ นอกใจนอกไข่มันคอนอกใจนอกไข่มันคอแฟนแฟนที่รออยู่ผลงานท่านตัดใจ จากบ้านเพื่อเป็นการทัศนาด้วยความเราเรือที่ละเบือนำพาขอบคุณท่านตั้งใจมาสละเวลาอดละบนนอนขอกลับวิงวอนผู้เป็นแรงใจ ถ้าหากผลงานดูไม่สบอารมณ์สาวหมอลำสิริพรดูไม่สมใจใส่ จึงขอวอนแฟนอย่าตัดเยื่อใย จึงขอวอนแฟนอย่าตัดเยื่อใย ให้ดูกันไปอาจจะเห็นของดี บอดีหลายต้องมีดีหน่อยบอดีหลายต้องมีดีหน่อยหมดลูกร้อยแสบเป้บ่แม่นเล่นใจแฟนใส่แสสยองตัวน้องได้แก่วังสั่งจากแฟนที่ชมสั่งจากแฟนที่ชมสาวสิริพรเชิญชมนางนาถูกพ่อขอให้มีมาถูกแฟนบอกขอให้มีมาด้วยแรงศรัทธาที่ท่านเสริมส่งท่านช่วยจะลงหมอรำบ้าน เรา จะเบาเรือหน้าขอฝากความรักจากใจสิริพรลงไปขอแรงใจจากแฟนจะอยู่ที่ในสยามไทยทั่วแดน จะอยู่ที่ในสยามไทยทั่วแดนขอให้เนืองแน่นจากก่อนแฟนหมอลำ ลำเดินลำเพลินลำเตยลำเดินลำเพลินลำเตยเชยบอดก่อนลำสิ่งเขาเรื่องสิริพรหมอลำสุเฟืองลูกสาวเจ้าให้สเชียโยงไม่เกี่ยวในเลี้ยวจะเล่นโยงไม่เกี่ยวในเลี้ยวจะเล่นแรงจะเป็นสวยเสียสยงตัวยองแม่นแกดีนี่นะคนนาคนตาแฟนเพิ่นนี่นาละควันตาแฟนเพิ่นเตยแล้วจังเดินสิพา ฟอน ค่ะขอบคุณแรงใจขอบคุณแรงเชียร์นะคะศรัทธาพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีบ้านไกลเรือนเคียงเนาะค่ะมาฟังหลองฟังลำณเวทีลานวัฒนธรรมหมอลำก่อนย้อนยุคนะคะ ตีมาลีโยมภาพอาเบิร์ดรอบสกอนนะคะ อาสวดจากบาทในทีมงานคณะนะคะไป กลุ่มประกอบอาชีพศิลปินหมอลองหมอลำจังหวัดอุดรธานีนะคะ